สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องทั้งหลายเลยนะจ๊ะ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ของมาดามจูนของนิรุชาแนลบาวนอนหน้าพยาบาลฟินแลนด์นะคะ เมื่อนี้มาพบกันกับช่องสาวงามลงทงคนเก่าคนเดิมอีกแล้วนะจ๊ะ เมื่อนี้มากินหมูกระทะอีกแล้วพี่น้อง กินแต่หมูกระทะ แล้วบางอ้วนทอสร้างนี่มื้ออื่นจังลดหุ่นกันแล้วกันนะจ๊ะ ตอนนี้เพิ่นก็เอาของมาเริ่มเสิร์ฟแล้วนะคะ ตอนเฮามาก็เฮาก็มาฮอดร้านหมูกระทะเรียบร้อยแล้วนะคะ สั่งของสั่งอิหยังเรียบร้อยแล้วเพิ่นกำลังจะเอาเตาไฟมานะคะ มัดผมกับพี่น้องฮ้อนแฮงบ่ไหวแล้ว
อาหารว่าง
มัดผมก็ได้พี่น้องข้าวหนึ่งเด้อ ฮ้อนแฮง เสิร์ฟน้ำกันนะบ้านพี่น้อง เบิ่งสิให้เบิ่ง อืมเอาน้ำมาเรียบร้อยแล้ว รอ รอแต่เขามาตั้งเตานะ กินหมูกระทะกับพี่สาวอีกแล้วนะจ๊ะ มาจ้ะพี่น้องลงมือแล้วนะคะ โดยตรงแบบยั่วๆ
เอาใส่ผิดจ้ะ เอาผิดอีกละ
หนู งง
เป็นใจลอยๆ คือถอดภายนอก
คิดฮอดผู้ชาย
ผู้ชายไปสวรรค์
งง
เดี๋ยวก็มา เอาไป
เอาก็จะมาสั่น
กระเทียมกินหลายๆมันยังคึก
พริกด้วยด้วยอยู่บ่
โดย
โดยตรงเลยบ่
โดยตรง
เอาน้ำนี่น้ำ
เออ สั่งเบียร์ก็บ่ได้เนาะอยู่นี่เนาะ
น้ำทะ น้ำทวิลา
เขาว่าให้กินเบียร์แม่นบ่
เอาบ่จักแล้ว
เขาบ่ให้กินเขาบ่ให้ขายไง ฉันหิว
สู้เขาเอ่ยสู้เขา
ฉันหิว
นะจ๊ะ เฮาก็ตั้งของเรียบร้อยแล้ว นี่นะคะ ยั่วมาก ลงมือเลยจ้า มาค่ะพี่น้องแซ่บๆนำกันนะคะ เมื่อกี้เพิ่นเอากระเทียม แล้วก็พริกมาให้นะจ๊ะ ต้องกินเผ็ดกินเด็ดนะคะ มาจ้า อยากจะบอกว่าฮ้อนแฮงพี่น้องฮ้อนอีหลีกว่าจะมาฮอด ฮ้อนแบบแดดคักแดดแน่
แต่มึงใส่เสื้อแขนยาวก็ร้อนพอตายแล้วกูว่า
เอาบ่ใส่จั่งใดมันร้อนแขน โอ้ลืมถอดเสื้อแขนยาวพี่น้องถอดเสื้อแขนยาวก่อนเด้อ งง ยั่วบ่ยั่วแรง อ๋อ ซิมน้ำซุป หือ น้ำซุปแบบแซ่บแบบนัว อืม น้ำจิ้มก็แซ่บ ยืนหนึ่งในอำเภอเลิง เพราะว่ากินกระเทียมแล้วแหละมันจะคึกบ่แม่
โดย
อืม เอามื้อแลงตัวละจะไปหาไสล่ะบัดนี้
จากหาหม้องลงบ่ทันได้ได้
หาหม้องลงบ่ทันได้ได้อยู่เพิ่นว่า
เหรอ
แล้วนะจ๊ะ หมึกกรอบ
เจ้าคือบ่โทรซั้น เดี๋ยวข้อยสิส่งเบอร์ให้
นะคะ
เจ้าสิเอานำเลาหรือเลาสิเอานำเจ้า เออ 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 อืม
อืม อืม
แม่นเปื่อยเบิดแล้วบ่สูโอ้
เอออ่ะ
ส่วนมันปอเอื่อยเปื่อยเบิดเลยเดะนี่
อืม อืม เส้นย่อย เบิ่งติล่ะพี่น้อง เดือดแบบยั่วแห้ง อืม มันมืด
นี่ เป็นจักว่า
ยั่วอีหลี
ลอตเตอรี่นี่จะเอานำเลาบ่ แปดสิบสามว่าซั่น เหลือสองกล่องหรือสองก้อนหยังประมาณจั่งซี้ล่ะเลาว่า บ่บ่เลาโทรมาหาอุ้มว่างหั้นนี่ จ้าจ้า
หมูกระทะสองคนยั่วๆนะคะ มาเด้อพี่น้องเด้อยั่วๆยั่วอีหลียั่วสมใจอีหลียั่วแบบคักแบบแน่ ยั่วแต่นี่จนฮอดอำนาจเจริญก็บ่เซายั่ว ใส่น้ำซุปก่อน อืม อืม
หือ หรือกูใส่บักพริกหลายโพดกูคือเผ็ด
<coughs> อืม ซอแอบ่แซ่บ ก็คือจะติดล่ะ ติดดีดีพี่น้อง อืม ติดอีกละ กระทะแบบเคลื่อนที่ ค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีอิหยังหลาย คลิปนี้ก็พามากินหมูกระทะนะคะ เบิ่งติล่ะพี่น้องเกลี้ยงแอดแซดสุดท้ายก็เกลี้ยงแอดแซดนะคะ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นเป็นกำลังใจให้สาวงามคนเก่าคนเดิมในเด้อจ้าเด้อ ไปแล้วพี่น้อง บ๊ายบาย